สวัสดีค่ะ หมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตนะคะ ในคนไข้ไตค่ะ ก็มีหลายระยะด้วยกันนะคะ โรคไตเรื้อรังตั้งแต่ระยะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมทั้งยังมีคนไข้ไตบางกลุ่มค่ะ ที่ไม่ได้เป็นไตเรื้อรังนะคะ อาจจะเป็นไตอักเสบ อาจจะเป็นไตเฉียบพลัน โรคไตมีหลายหลายแบบนะคะ หลายชนิด ซึ่งการทานอาหารค่ะ ก็มีความแตกต่างกันไปหลายรูปแบบด้วยกัน วันนี้หมอจะขอพูดถึงคนไข้ในกลุ่มไตเรื้อรังนะคะ
การค่ะ
ที่เราจะเลือกทานอาหารอย่างไรค่ะ มีความสำคัญค่อนข้างจะเยอะนะคะ การทานอาหารให้เหมาะสมกับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ เช่นการทานโปรตีนมากเกินไป อันเนี้ยทำให้ไตทำงานหนักมากขึ้น ทำให้เปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเสื่อมลงเร็วมากขึ้น รวมทั้งการทานโปรตีนน้อยเกินไปค่ะ ร่างกายก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยเกินไป ร่างกายเราก็แย่เหมือนกันนะคะ การทานน้ำมากเกินไป เอาน้ำก็จะเกินได้ในคนไข้บางคน ทานน้ำน้อยเกินไป บางคนน้อยมากๆ ไตวายอีกนะคะ ก็ควรจะทานทุกอย่างให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม นี่วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการทานอาหารอย่างไรจะเหมาะสมกับคนไข้ไตเรื้อรังแต่ละระยะนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเอ๊ะเป็นไตเรื้อรังหรือเปล่า หรือว่าเป็นไตแบบไหนกันแน่ รวมทั้งถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังแล้วตอนนี้เป็นระยะไหนกันแน่ สามารถไปดูวิดีโอได้นะคะ หมอเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าไตระยะไหนดูอย่างไรค่ะ ค่ะ ก็สำหรับตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องรู้ก่อนที่หมอบอกไปแล้วว่าไตเรื้อรังค่ะมีอยู่ ห้า ระยะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ซึ่งในระยะที่สามค่ะ เขายังแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มอีก ก็คือกลุ่ม สาม เอ กับ สาม บี นะคะ ถ้าเกิด สาม เอ เนี่ย อันนี้เปอร์เซ็นต์การทำงานของไตยังค่อนข้างดีอยู่ คือประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น สาม บี ก็ลดลงมานะคะ สามสิบถึงสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ในกลุ่มที่เป็นระยะ ห้า ค่ะ ก็จะมีไตเรื้อรังระยะ ห้า ที่ยังไม่ได้รับการฟอกเลือดไตหรือล้างช่องท้อง รวมทั้งคนไข้กลุ่มที่ฟอกเลือดแล้ว แล้วก็กลุ่มที่ล้างช่องท้อง กลุ่มอาหารก็จะมีหลากหลายนะคะ มีเรื่องของโซเดียม ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็น้ำค่ะ โซเดียมนี่ง่ายสุดนะคะ ก็คือทานแทบจะเหมือนกันในคนไข้ทุกกลุ่ม ควรจะทานน้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน นั่นคือในคนไข้ไตรวมทั้งบุคคลทั่วไปนะคะ ควรจะควบคุมโซเดียมอยู่แล้ว ยกเว้นคนไข้ไตค่ะ ที่อาจจะมีผลเลือดเกลือแร่โซเดียมต่ำในบางช่วงค่ะ คุณหมออาจจะแนะนำว่าอาจจะทานเค็มได้มากกว่าคนทั่วไปได้ในบางช่วงนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จำเป็นจะต้องจำกัดเกลือแร่โซเดียมน้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ไขมันค่ะ ไขมันในคนไข้ไตทุกระยะรวมทั้งคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโรคไตด้วยนะคะ อันนี้คุมอาหารไขมันแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็คือในกลุ่มที่เป็นไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไขมันทรานค่ะ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ โปรตีนนะคะ ถ้าเกิดคนไข้ยังอยู่ในช่วงที่ไตเสื่อมไม่มาก เช่นกลุ่มที่ไตเรื้อรังระยะแค่ หนึ่ง สอง สาม เอ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่โปรตีนยังทานได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับคนทั่วไปนะคะ ในคนไข้ที่เริ่มเป็นระยะมากขึ้น เช่นในระยะ สาม บี สี่ หรือว่า ห้า อันนี้มีความจำเป็นจะต้องเริ่มจำกัดโปรตีนแล้วนะคะ เพราะว่ากลุ่มอาหารที่เป็นโปรตีนค่ะ โปรตีนจะไปย่อยที่ไตนะคะ การที่เราทานโปรตีนเสริมมากเกินไป จะทำให้ไตทำงานหนักมากเกินไป พอทำ พอไตทำงานหนักมากเกินไปจะทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดพอเราชะลอมาได้สักระยะหนึ่ง ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดไตหรือล้างทางช่องท้องค่ะ อันนี้การฟอกเลือดกับการล้างทางช่องท้องจะทำให้โปรตีนค่ะออกมาทางตอนที่เราฟอกเลือดกับทางล้างช่องท้องมากขึ้น อันนี้จำเป็นจะต้องทานโปรตีนเสริม ซึ่งอาจจะมากกว่าคนทั่วไปด้วยนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตค่ะ ในกลุ่มคนไข้ไตกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม เอ เช่นกันนะคะ กลุ่มนี้คนไข้สามารถทานได้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่สำหรับคนไข้ไตที่เป็นเบาหวานร่วมด้วยอาจจะต้องจำกัดกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มข้าวแป้งค่ะ ในคนไข้ไตที่ไตเริ่มเสื่อมนะคะ ระยะ สาม บี สี่ แล้วก็ ห้า ค่ะ กลุ่มนี้เนื่องจากว่าคาร์โบไฮเดรตอะค่ะ บางอย่างจะมีโปรตีนอยู่ในอาหารเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราทานบะหมี่ เราทานก๋วยเตี๋ยว เราทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเข้าใจว่า เอ๊ะ มีแต่ มีแต่คาร์โบไฮเดรต มีแต่แป้งเท่านั้น แต่ที่จริงแล้วในอาหารกลุ่มนี้ยังมีโปรตีนด้วย ในคนไข้ไตที่จำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนมากๆค่ะ กลุ่มแป้งพวกนี้จำเป็นจะต้องเลือกแป้งที่ไม่มีโปรตีนหรือว่าโปรตีนต่ำนะคะ แต่พอเริ่มฟอกเลือดหรือว่าล้างช่องท้องแล้วอะค่ะ คนไข้กลุ่มนี้จะมีการเสียโปรตีนมากขึ้น ก็อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนอีกแล้ว แต่ถ้าคนไข้เป็นเบาหวานก็ยังจำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณของสารอาหารกลุ่มนี้เช่นกันค่ะ และสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ท่านใดที่มีคำถามค่ะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ และท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ